อีกร้านนึงครับ สำหรับวันนี้พิงดอยคอฟฟี่ ว้าวเห็นไหม
นี่จะเป็นทางเดินนะคะ
น้ำตกเย็นสบาย อ่า น้ำมันไหลไปไง ฮะ ไป ไป ไปก่อนนะ เร็วไหม ไปดูว่ามัน โอ้ โอ้ เฮ้ยลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
บรรยากาศช่วงบ่ายๆเย็นๆ ที่นี่บอกว่าโอโซนดีมาก
ตอนนี้กี่โมงคะ
ตอนนี้เวลาประมาณ สามโมงเกือบจะสี่โมงเย็น ดูครับอากาศ
แล้วร้านกาแฟอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวตามไปดูนะครับร้านกาแฟนะฮะนี่ฮะทางเดินขึ้นมา ร้านกาแฟอยู่ด้านบน วันนี้จะมีตัวซนนิดนึง นี่เลยตัวแสบ ที่หอบไม่ใช่อะไรนะที่เหนื่อยไม่ใช่อะไรต้องอุ้มเขาด้วย ไปไปดูกัน บอกไว้เลยว่ามากี่ครั้งก็ติดใจเพราะว่าอากาศที่นี่ ไม่ได้ว่าจะหน้าร้อน หน้าหนาวยังไงถ้าฝนยังไงก็เย็นเย็นสบาย เอาลิงมาด้วยวันนี้เอาลิงมาด้วย
เป็นต้นอะไรบ้างอะพ่อ
อ่าตอนนี้ตรงนี้เขาเรียกต้น อะไรนะต้นกาแฟ ต้นกาแฟแต่ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะเพราะไม่ได้
ต้นมีกาแฟเหรอ
ใช่ต้นกาแฟ ไอ้ต้นต้นเมี่ยงต้นชานี่แหละแต่ที่มาตรงนี้เลยครับ
นี่กาแฟมีนี่
ลิงอยู่นี่
เมื่อกี้ต้นใบชา
อ่ะถือถือถือยืนก่อน
นี่ต้นกาแฟนะคะ
อ่าใช่ นี่ต้นกาแฟที่ยัง ยังไม่แก่ ถ้าแก่เต็มที่จะออกไปสีแดงๆนี่ฮะ ขึ้นมาประมาณสัก ห้าสิบเมตรจะมีจุดพักหนึ่งจุด ตรงนี้เลย รักจัง
รักนะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะมีลำธารใช่ไหม
ใช่ใช่น้ำตกแหละน้ำตกน้ำตกแหละแต่ว่า สิ่งชีวิตข้างบนเนาะเห็นไหมครับ
ขึ้นไปอีกไกลไหมเนี่ย อันนี้จุดพักเหนื่อยจุดที่เท่าไหร่
จุดที่สองนะฮะจุดที่สองเดี๋ยวมีอีก ประมาณสองจุด นะฮะ อีกประมาณสักห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรเนี่ยโดยประมาณนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นเขาขึ้นภู ตอนนี้เราขึ้นมาครึ่งทางแล้วจะดูว่าคุ้มกับ ค่าที่เรา เดินมาเหนื่อยครับ อะไรครับ
ลูกชะอมแดงๆแล้ว
กาแฟ
ตื่นเต้น
ไม่ใช่ลูกชะอม นี่กาแฟ ไปเดินไปเลย อ่ะมามาตังมาเดินเร็ว
ไม่ใช่ มันสูง
เออเยี่ยมดีแต่แต่ละ
เนี่ยก็ต้องมาเรียนแบบกันเลย
<laughs> เดินอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะคะ
ใช่นะ โอ้
เดินธรรมดาไม่เหนื่อยนะคะจะเหนื่อยอุ้มลูก
อ่า อีกนิดเดียว ครับ เป้าหมายเราอยู่แค่เอื้อมนิดเดียว แต่ก่อนถึงนะฮะดูบรรยากาศก่อน กลางหุบเขา ไปครับดูครับ พิงดอยคอฟฟี่ อยากกัดฟันมันนะ อ่ะไปเดินมา ถึงแล้ว ขึ้นไปดิ ที่แม่แม่หน่วยทำพามา เออ โทรศัพท์ไหมพ่อ เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก ถึงแล้ว ร้านพิงดอยคอฟฟี่ บรรยากาศด้านล่างครับความสูงจากพื้นดิน เห็นไหมครับ
เมื่อกี้เราจอดรถตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็ขึ้นมาเดี๋ยวเราก็จะลงทางนี้นะคะ
ไปไปทางนู้นไป ไปทางนู้นไป
นี่คือทางที่เราจะต้องลงนะคะ ร้านก็จะมีที่พัก บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะคะ รายล้อมไปด้วยหุบเขา วันนี้ดีหน่อยไม่ค่อยร้อนนะคะ
มาเรา ขึ้นทางทางทางวิวสวยๆนะแต่ขากลับเราทางลงทางด่วน ทางด่วนนะดูฮะ ทางด่วนนะ จอดเขาว่าจอดรู้ ทางด่วนทางด่วน
ด่วนมากนะคะ
ที่นี่ก็ยังมีโฮมสเตย์ให้ให้พักอยู่นะฮะที่พิงดอย แต่ผมไม่ทราบว่าตอนนี้มีกี่หลังแล้วแต่ที่แน่ๆมีหนึ่งหลังแล้วอยู่ตรงนี้ สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศเงียบ เงียบสงบอากาศดีๆเย็นสบายครับแนะนำอีกที่หนึ่งครับ ของเทพเสด็จ ถ้ายังไงลองเข้าไปดูในเพจของเขาหรือว่าใน Facebook ของพิงดอยคอฟฟี่ดูนะฮะ
ไอ้จ๋ากูดูหายไปไหน
เออ
มีที่พ่อมีที่พ่อเลย มีที่พ่อ
เมื่อกี้หนูก็นึกว่าลืม
ทางด่วนพิเศษฮะ
ใช้เวลากี่นาที อุ๊ย
สูงไหม
เดี๋ยวเราดูวิวนะคะ มองไม่เห็นเลยว่ะ
อาจจะตกดอยได้
ย้อนกลับไปทางที่เรามา
ทางลงนี่พนักงานเขาแนะนำให้ลงทางนี้ครับ จริงด้วยนะ
อ่ะ ก็จะลงมาเจอลานจอดรถพอดีนะคะ โอเค พ่อวันนี้คลิปนี้
ไปก่อนแล้วครับ เดี๋ยวทริปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะไปที่ไหนอีก นะฮะเดี๋ยวดูกัน
บ๊ายบาย พี่เต้ยบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
เราจะไป ไหนคะเนี่ย
เป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งครับ ที่อยู่ เขาบอกว่าอยู่สูง ไม่ได้ว่าสูงเลยอยู่อยู่ในหุบเขาอยู่ในหุบเขา
ชมกันเล
เราจะไปดูว่าบรรยากาศข้าง
ย
เฮ้ยเจ้าก็ใจ
บนจะเป็นยังไง
ทางนะคะทาง ทางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไปตลอดทาง
ทางอื่น ไม่ใช่เขาให้ครูไปทางนี้ ทางหนูโอ๊ย อาจจะ แม่จ๋าถึงแล้ว